ถ่ายได้เนี่ยประตูสวรรค์นี่ นี่ครับ ประตูสวรรค์นี่ถ่ายได้ครับเป็นประตูที่สวยงาม เนี่ยนี่เนี่ยครับ แล้วก็ที่ที่วางอยู่ข้างล่างครับวางอยู่ข้างล่างนั่นนะ เวลาเขาตายแล้วเขาจะมาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนั้นเนี่ย ดังนั้นสุภาษิตถึงบอกว่าไม่ถึงที่ตายไม่วาชีวาบาทไม่ถึงคาด ตราบใดไม่มันมันลอยมานอนลอยอยู่ตรงเนี้ยไม่ตาย ไม่ถึงคาดนะครับเออก็ไม่ตาย ไม่ถึงที่คาด ครับก็เป็นตูประตูสวรรค์เป็นตูเกตแห่งการขึ้น บวงสรวงหรือว่าหลังชีวิตจากความตายก็จะไป วิญญาณก็จะเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์ซึ่งจะเป็นตูประตูสวรรค์ ของ แม่น้ำคงคาเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ เผาศพพอเผาศพก็มีประตูขึ้นสวรรค์ก็คือหาง่ายหาประตูขึ้นสวรรค์ง่าย ไม่หลงทาง เขาก็ทำ แล้วก็ประตูสวรรค์ เขาทำเก่งนะเขาทำสวย มีมีสองมีสองมีสองอันนะครับอันนี้มณิจันติกาคาตตรงโน้นเป็นหริจันติกาคาตมีสองท่าอันนี้เป็นพวก วรรณะพราหมณ์วรรณะสูงทำเผาตรงนี้แล้วก็นั่นก็เป็นวรรณะต่ำสองมีสองท่าจะแยกแยะกัน มีต่างกัน ไหนมันไหนจะไปทางเหนือครับนั้นทางเหนือครับไหลจากทางใต้ขึ้นเหนืออันนี้เราทอนทวนน้ำขึ้นไปนะ โอ้มันมันคือแต่ก่อนเนี่ยพระศิวะมาอาบน้ำตรงนี้ครับ อาบน้ำแล้วก็ไอหยอกล้อกันกับภรรยานะ ครับพอหยอกล้อ